หิวข้าวกันแล้วเหรอ หิวเหรอ หิวปลาทู หิวปลาทูกัน หอย
เราเข้าอย่างที่เราเข้าอ่ะ เราเข้าคนละซอยกันนะรัฐอธิบายเนี่ยเขาเข้าแต่เราอ่ะเข้า เราเข้าไปเนี่ยอาคารจอดรถอยู่ขวามือแต่รัฐเขาเข้าไปอาคารจอดรถอยู่ซ้ายมือถูกปะ
หิวแล้วครับ เปียว หิวเหรอ เปิดประตูมารอกันแล้ว 3 ตัวนี้ เอาแล้ว
หนูเนี่ย หอประชุมต้องอยู่ซ้าย
ปลาทูหมดเลย รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปซื้อที่ตลาดให้ รอเดี๋ยวได้ไหม ได้ไหมครับ ฝอย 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 เปะ เปียว เปียวตัวนี้
ไปไม่ยาก ไปนอนน่ะ ออกมายากกว่า ไปนอนน่ะ ไปนอนน่ะ ไปนอนน่ะก็คือต้องเข้าประตูเหนือสุด ทางรัฐใช่ไหมล่ะแล้วก็ตรงไป แล้วก็ตรงไปถูกปะแล้วก็ตรงไป
รอเดี๋ยวนะ รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปซื้อให้
เพื่อที่จะผ่าน
เอาเล่นกันดีๆ เล่นกันดีๆ
ใช่ ใช่ มันก็จะยาก มันก็จะติดในธรรมศาสตร์
เปียวครับ หิวแล้วครับ ไปละ สรุปว่าเดี๋ยวไปซื้อให้ที่ตลาดนะ 5 แพ็ค แพ็คละ20 บาท 100พอดีเลย โอเคครับ โอเคครับ รอเดี๋ยวนะครับ ฝอยทอง ฝอยทอง